สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีวันที่ 23 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศ ของที่ดินบ้านสวนคลอง 10 กม. 5.5 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะ ชุ่มฉ่ำด้วยบรรยากาศของฝนตกนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ตอนนี้บ่าย 2:35 นาทีนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ตุ๊กพามาอัปเดตนะคะ แปลงที่ว่างนะคะ ว่ามีแปลงไหนบ้างนะคะ เริ่มต้นกันด้วยแปลง A33 นะคะ เนื้อที่ 157 ตารางวา ราคาตารางวาละ 15,520 บาทนะคะ เดี๋ยวพอถึงหน้าแปลงเดี๋ยว ตุ๊กจะ ให้ชมที่ดินนะคะ นี่ซ้ายมือของเราแปลงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ A33 นะคะ 157 ตารางวานะคะ เนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นแปลงใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ แปลงต่อมานะคะ แปลงที่ยังว่างอยู่นะคะ ก็คือแปลง A31 นะคะ 62.5 ตารางวา แล้วก็ A28 นะคะ อ๋อ วันนี้แปลง A29 30 ลูกค้าเข้ามาล้อมรั้วแล้วนะคะ นี่บรรยากาศอัปเดตนะคะ A28 ราคา 900,000 บาท A31 900,000 บาทนะคะ ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะ ภายในสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ราคาดีมากเลยค่ะ แปลงละ 900,000 บาทนะคะ นี่แปลงที่ว่างนะคะ A26 A27 นะคะ แปลงละ 62.5 ตารางวาค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่ใกล้สถานที่ราชการ ใกล้สถานศึกษานะคะ ใกล้ตลาดนะคะ การคมนาคมสะดวกสบายนะคะ และจุดนี้ค่ะคือแปลงที่ว่างนะคะ A19 A20 แล้วก็ A21 นะคะ 3 แปลงอยู่ติดกันเลยค่ะ แปลงละ 62.5 ตารางวาค่ะ จะซื้อ 3 แปลงติดกันเลยก็ได้นะคะ แปลงละ 900,000 บาทเช่นกันค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโซน F กันค่ะ ว่ามีแปลงไหนที่ว่างบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านอุโมงค์ต้นไม้นะคะ ฝั่งขวามือค่ะ ฝนตกชุ่มฉ่ำมากนะคะ จุดนี้นะคะก็ใกล้องค์การเภสัชกรรมนะคะ ใกล้โรงเรียนสารสาสน์วิเทศปทุมธานีนะคะ ใกล้หนองเสือนะคะ นี่ตอนนี้เราผ่านอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะคะ นี่ พอผ่านอุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้ไปนะคะ โปรดสังเกตซ้ายมือ จะพบกับแปลง F1 นะคะ F1 นี้ราคาดีมากเลยค่ะ มารอลุ้นกันว่าใครจะได้เป็นเจ้าของนะคะ ราคา 850,000 บาทค่ะ 62.5 ตารางวาค่ะ แปลงต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมแปลง F2 F3 นี่ แปลง F2 860,000 แปลง F3 870,000 นะคะ แปลงละ 62.5 ตารางวา ส่วนแปลงนี้ F4 F5 นะคะ ลูกค้าเข้ามาล้อมรั้วแล้วนะคะ เข้าใช้ประโยชน์แล้วค่ะ แปลงต่อไปที่ว่างนะคะ ก็คือแปลง F14 ค่ะ แปลง F14 นี้จะอยู่ใกล้ ทางออกเลยนะคะ วันนี้เราก็พาอัปเดตภาพกันรัวๆนะคะ บรรยากาศ ช่วงฝนตกนะคะ ถนนนี่กว้างมากเลยค่ะ กว้าง 12 เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะคะ โซน F นี้ยังมีแปลงที่ว่างอีกแปลงหนึ่งก็คือแปลง F14 ค่ะ 62.5 ตารางวา ราคา 980,000 บาทค่ะ ส่วนบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นสนามเด็กเล่นสวนสาธารณะนะคะ เป็นบริเวณจุดกึ่งกลางโครงการนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ A31 นะคะ แล้วก็ A28 นั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะก็จะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะคะ แต่แปลงที่เราประกาศขายนี้นะคะ จะมีการเคลียร์ลิงจนเห็นสภาพพื้นที่จริงอย่างชัดเจนเลยค่ะ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ แปลง F14 ค่ะ นี่นะคะ F14 62.5 ตารางวาค่ะ 980,000 บาทค่ะ สิ้นสุดโครงการค่ะ อีกนิดเดียวก็หน้าปากซอยแล้วนะคะ วันนี้ตุ๊กก็พามาอัปเดตบรรยากาศช่วงฝนตกกันค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะ บริเวณใกล้ๆนี่ก็มีคาเฟ่มาเปิดใหม่นะคะสวนมะนาวคาเฟ่นะคะ ถ้าท่านใดชื่นชอบคาเฟ่ ย่าน หนองเสือก็มีหลายแห่งเลยค่ะ ให้เราได้นั่งชิลๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านแกะกับบัวนะคะสวนมะนาวคาเฟ่แต่ถ้าต้องการไปจับจ่ายใช้สอยชีวิตประจำวันนะคะ ร้านสะดวกซื้อก็อยู่ใกล้ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โลตัสนะคะเซเว่นนะคะ CJ หรือจะเป็นตลาดสดนะคะ ก็ตลาดเจริญกันนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากจุดนี้มากนักนะคะ อยู่กิโลเมตรที่ 9 ค่ะ ตรงนี้ก็คือเส้นเลียบคลอง 10 นะคะ 3261 กิโลเมตรที่5บวก500 ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะคะ หากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยค่ะโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ